ก็รอบคัดเลือกที่ผ่านมานะฮะมีผลงานของน้องๆที่ส่งเข้ามากว่า ห้าร้อย ชิ้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของไอเดียความคิดเทคนิควิธีการแต่มีส่วนหนึ่งที่สะท้อนออกมาได้เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือสิ่งที่น้องๆพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่ทั้งตัวเองเป็นผู้ได้รับผลกระทบและสิ่งที่คาดหวังอยากให้สังคมตระหนักถึงผลกระทบจากการใช้สื่อหรือก่อนที่จะโพสต์สื่อออกไปอันนี้เห็นประเด็นได้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของสไตล์หรือว่าเทคนิควิธีการวาดที่บ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะเฉพาะของนักศึกษาหรือนักเรียนที่ทำมาเนี่ยมีความโดดเด่นกว่าปีที่ผ่านๆมาอาจจะเพราะว่ามีความชำนาญในเรื่องของการใช้เครื่องมือทาง digital art เนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ
แรงบันดาลใจจากวลีวลีหนึ่งค่ะก็คือการส่งต่อความห่วงใยเราเปรียบเปรยคำว่าห่วงใยเนี่ยเป็นรูปห่วงสีทองค่ะแล้วก็เรามองว่าคำว่าก้าวไปด้วยกันก็คือเราอาจจะอยู่คนละมุมโลกหรืออาจจะอยู่คนละสถานที่เราเป็นใครก็ไม่รู้เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนยิ่งใหญ่อะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนห่วงใยคนรอบข้างสักนิดนึงห่วงใยคนที่ไม่เราไม่รู้จักห่วงใยคนข้างๆก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนครอบครัวแค่นี้สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นแล้วก็พร้อมก้าวเดินไปด้วยกันค่ะ